สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างเที่ยว เราพามาแวะร้านกาแฟค่ะ
ท่องเที่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่างเที่ยว เราพามาแวะร้านกาแฟค่ะ ทางผ่านเปิดใหม่ก็เปิดได้ประมาณสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ช่วงแรกๆคนเยอะเนาะตันก็เลยไม่ได้แวะมาถ่าย ร่มไทรแคคตัสแอนด์คอฟฟี่ค่ะ มีทั้งกาแฟทั้งเบเกอรี่เป็นพวกครัวซองเป็นอะไรเงี้ยค่ะ อาหารค่ะ แล้วเดี๋ยวตันจะพาไปกิน แต่ตอนเนี้ยตันอยู่ในโรงก็คือที่เนี้ยเขาขายเกี่ยวกับกระบองเพชรสวยมากเลย <laughs> เห็นแล้วอดใจไม่ไหวสงสัยจะได้เสียตังค์ <laughs> ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงเลี่ยงหนองมนนะ ถ้าใครเข้ามาจากทางเส้นศรีราชาชลบุรี เส้นตัดเลี่ยงหนองมนนะคะ ที่จะไปโผล่ทะลุอ่างศิลากับถ้าเกิดแยกขวาไปก็จะไปตัดกับทะลุกับมอเตอร์เวย์นะ ใครผ่านสามารถแวะได้เลยค่ะ มาดูกันได้เสียเงินแน่ๆ ไปอาจารย์พาไปดูกัน อร่อย อันนี้ครัวซองเอาหมด นี่มาคาราเมลนะ อร่อย อืมอร่อยมากเลย ใช่ไหม ใช่ไหม เขาจะมีแบบทำเป็นกระถางเล็กๆเลยนะทำเป็นแบบว่าไว้ให้ขาย
สายอนุรักษ์นี่ไม่
ใช่ใช่ค่ะจะมีตะกร้า เข้ามามันจะมีตะกร้ากับที่คีบ อยู่ตรงนี้ หยิบตะกร้ามาใครที่สนใจที่จะซื้อนะเขาจะมีราคาติด นี่เลย ราคาติดอยู่ที่ตะกร้า มาเลือกซื้อกันได้นะ นี่ค่ะ ก็จะมีแต่ละสายพันธุ์ก็จะมีราคาติดอยู่ตรงตะกร้า สามารถไปหยิบตะกร้าแล้วก็เอาที่คีบมาเลือกซื้อได้เลยใครชอบสายพันธุ์ไหนเนาะ มีราคาติดที่ตะกร้านะ สวย ใครมาร้านนี้แล้วไม่เสียตังค์มันก็เป็นไปไม่ได้นะ <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศในร้านนะเขาอยู่ในร่มในโดมเลยค่ะอากาศเย็นๆสบายๆ <coughs> มีเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะคะของกระบองเพชรเนาะ สายกระบองเพชรสายแคคตัสมาได้เลยค่ะ นี่ฉันชอบอันนี้นี่ตัวนี้ดอกกำลังจะบานแล้วด้วยอ่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นต้นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ มีทุกระดับเนาะแล้วก็มีการตกแต่งให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ขายค่ะเป็นดินเป็นกระถาง แล้วก็เป็นตัวเม็ดโรยนะ แล้วแต่ ใครชอบสามารถมาเลือกซื้อกันได้เลยค่ะนู่นค่ะแล้วก็จะมี เป็นแบบไม้ค่ะที่เอาไว้ให้ตกแต่งเนาะในออฟฟิศในบ้านนะคะ มาเลือกซื้อกันได้นี่ ทำแบบนี้ก็ได้ เนี่ยค่ะกระถางครบมาที่นี่คืออุปกรณ์ครบเลย ถ้าเราทำไม่เป็นก็เนี่ยค่ะสามารถเลือกซื้อที่พี่เขาจัดทำไว้ได้เลยค่ะ สวยน่ารัก <laughs> นะคอกระบองเพชรเห็นแล้วก็ต้องชอบอ่ะ นี่ เอ๊ะเป็ด <laughs> นี่เลยมีเยอะแยะเลยค่ะ ละลานตา นี่น้อง ลายท็อปนี่ เนี่ยค่ะ พวกบ้านไม้มีหมด โซนกาแฟจะอยู่ด้านหน้านะคะเขาจะแบ่งล็อกสามารถประตูทะลุกันได้เลยค่ะ เป็นโซนร้านกาแฟตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายกระบองเพชรนะคะ กับอุปกรณ์ที่ตันบอกไป สวย นี่เห็นไหม นี่คนก็เริ่มมาเยอะแล้วค่ะ ในร้านกาแฟคนก็เริ่มมาแล้วค่ะ มีสนุปปี้ด้วยนะ ถังน้ำ อันนี้ห้องน้ำเขากำลังปรับปรุงนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มีพนักงานเขานะคะทำนี่สนุปปี้ ลงใจแคคตัสคอฟฟี่ สนุปปี้น่ารัก สีสัน
มีงบให้50 บาท
มีทุกสีเลยอ่ะ สวย สวยมาก
พี่หนึ่งเอาไหม พี่หนึ่งเอาไหมเนี่ยหนูชอบอันเนี้ย
เป็นไงคะ สวยไหม <laughs> บอกแล้วใครมานะอดใจไม่ได้อะต้องเสียเงินอะอย่างน้อยก็ต้นสองต้นอะต้องมีอะเชื่อตันเนี่ย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวได้เวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรีบกลับไปรับลูกชาย คือเส้นเนี้ยถ้าเกิดใครแวะมาน่ะ ของเที่ยวมีที่เที่ยวที่แวะกินที่นั่งเล่น ก็คือร้านกาแฟจะเยอะหน่อย แล้วก็คือหาข้าวทานได้ก็คือออกตรงเส้นเลี่ยงหนองมนเนาะเดี๋ยวตันจะพาแวะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาแวะเก็บแต่ละร้านไปให้ดูเนาะร้านไหนอร่อยอะไรยังไงนะ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันเนาะไปรับนายน้อยก่อน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปแวะไปเที่ยวไปชิมไปเรื่อยๆนะคะสำหรับช่วงนี้ก็สถานการณ์แบบนี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนดูแลตัวเองหมั่นล้างมือ ใส่หน้ากากอนามัยออกจากบ้านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ